คนไทยทุกคนต้องได้รับรู้ข่าวที่เป็นความจริง ไม่ใช่เพราะเป็นสื่อ แต่นี่คือสิ่งที่ NBT ตั้งใจมอบให้ครับ รับฟังสาระน่ารู้ การเกษตร แพทย์แผนไทย ข่าวสารเรื่องใกล้ตัว ในรายการทั่วทิศถิ่นไทย ทุกวันจันทร์ อังคาร พฤหัสบดี และวันศุกร์ เวลา 13 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย FM 92.5 เมกะเฮิรตซ์ และ AM 891 กิโลเฮิรตซ์ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน ราตรีสวัสดิ์ครับ